จริงๆแล้ว10,000 บาทเนี้ย ที่รัฐบาลบอกว่าให้ใช้ภายใน6เดือนเนี่ย พี่ว่าพอได้10,000 บาทแรกเนี่ยภายใน2วันก็หมดละ นะ 7-Eleven ก็น่าจะคนเต็ม นะมือถือน่าจะถอยกันใหม่เพียบคนจนเนี่ยเราไม่ควรจะให้เป็นขอทานไปตลอดเราต้องเลิก สร้างให้สังคมเราเป็นสังคมขอทาน เราต้องเริ่มให้สังคมเราเป็นสังคมที่ให้คนยืนได้ในการให้ความรู้ สำหรับเรื่องเงินดิจิทัลเองเนี่ย ที่ว่าทุกคนต้องทำความเข้าใจ ให้มันเหมือนกันก่อนนะ หนึ่งมันไม่จำเป็นต้องใช้คำว่าดิจิทัลหรอกมันคือเงินอ่ะ มันไม่มีเงินที่เป็นเงินดิจิทัลหรือเงินหรอก ดิจิทัลเป็นวิธีแจกเงินแค่นั้นเอง นะครับงั้นจะบอกว่าเงินดิจิทัลเนี่ยจริงๆแล้วมันผิด มันคือเงิน ที่จะใช้วิธีดิจิทัลแจกนะก็คือจะเปิดเป็นกระเป๋าตังค์ขึ้นมานะครับที่ เขาจะใส่ให้เราเข้าไปใน มือถือนะ หรือ iPad อะไรก็ได้เนี่ยแต่สุดท้ายก็คือเงินคือเงิน แล้วเงินเนี้ย500,000 กว่าล้านเนี่ยรัฐบาลจริงๆแล้วไม่มีนะอันนี้ต้องเข้าใจ ก็ต้องไปกู้มาที่เข้าใจก็คือต้องไปกู้มาจากแบงก์ออมสิน 560,000 ล้านบาท นะครับและอยากให้คนไทยเข้าใจนะ คำว่า Digital Money เนี่ยคือวิธีที่จะเอาเงิน โปรยนะครับให้กับประชาชน อายุที่มากกว่า16คนทุกคน นะ 10,000 บาท พี่เนี่ยได้ทำ คำถามกับหลายคนนะที่พี่รู้จักนะ ว่าถ้าได้เงิน10,000 บาทแล้วเนี่ยจะเอาไปทำอะไร นะ ภรรยาพี่เองเนี่ย ก็บอกนะว่าคงไปซื้อน้ำหอม พี่ก็คงไปซื้อ ลูกกอล์ฟเพราะพี่ชอบนะ หลายคนเนี่ยยังไม่ได้ยินสักคนเลยที่บอกว่าจะเอาไปลงทุน นะหรือออมเก็บไว้ในแบงก์ ส่วนมากเวลาเราได้อะไรฟรีเนี่ย เราจะไม่คิดมากหรอกเราก็จะไปใช้ในสิ่งที่มันนำความสุขมาให้เราอะนะ งั้นจริงๆแล้ว10,000 บาทเนี้ย ที่รัฐบาลบอกว่าให้ใช้ภายใน6เดือนเนี่ย พี่ว่าพอได้10,000 บาทแรกเนี่ยภายใน2วันก็หมดละ นะ 7-Eleven ก็น่าจะคนเต็ม นะมือถือน่าจะถอยกันใหม่เพียบ นะ เสื้อผ้าก็คงจะซื้อกัน โดยที่นี่ก็เป็นเจตนาของรัฐบาลนะเราต้องเข้าใจเจตนาของรัฐบาลก่อน นโยบายเนี่ยเขามีเอาไว้เพราะเขาเชื่อในสิ่งที่เรียกว่า trickle down theory ของเศรษฐกิจ ก็คือให้มีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ เศรษฐกิจจะได้ กระตุ้นตัวขึ้น แต่สำหรับ trickle down theory เนี่ย ถ้าเป็นภาพใหญ่เลยเนี่ย มันเป็นการมีหมุนเวียนที่มีการลงทุน แต่นี้ไม่ได้ลงทุนอันนี้คือแจกเลย
อืม
เพื่อหวังว่าคนจะได้ไปซื้อของไปนู่นไปนี่เศรษฐกิจจะได้กระตุ้นขึ้นมา GDP ของประเทศชาติจะได้เพิ่มขึ้นมา แต่สุดท้ายมันเป็นการเพิ่มที่สั้นมาก แล้วคงจะเพิ่มภายในคิวเดียวไม่ได้ทั้งปี นะครับแต่แน่นอนถามว่ามีคนได้ผลประโยชน์ไหม
มี
แน่นอน คนที่ได้รับตังไปก็ได้ผลประโยชน์นะแล้วเราก็ชอบอยู่แล้วอะไรที่แจกเนี่ยเราชอบใช่ไหม เพื่อไทยเองเมื่อก่อนที่คุณทักษิณเป็นนายกเนี่ยก็แจก1ตำบล1ล้านจำได้ไหม แจกนู่นแจกนี่โดยที่ไม่มีใครปฏิเสธหรอกถ้าได้เงินฟรีนะแต่โจทย์สุดท้ายแล้วเนี่ยมันช่วย กระตุ้นเศรษฐกิจไทยจริงไหม ในช่วงสั้นช่วยกระตุ้น ในระยะยาว ก็ควรจะช่วยกับบริษัทที่ได้ผลประโยชน์ อาทิบริษัทที่เป็น เจ้าสัวทั้งหลายเพราะเงินนี้จะเอาไปใช้อะไรอ่ะก็ต้องไปซื้อ สินค้าจากเจ้าสัวนึกออกไหม
ค่ะ
มันคงไม่ไปไหนหรอก ด้วยจริงๆแล้วถ้าเรามองนะ 545,000 ล้านเนี่ย ถ้าเราคิดเอาไปลงทุนแทนนะ ให้ไปลงทุนอาทิ เพิ่มสนามบินภูเก็ตเพิ่มสนามบิน เชียงใหม่นะเราก็จะได้นักท่องเที่ยว เข้ามามากขึ้น นะจริงๆแล้วถ้าเป็นพี่นะ ถ้าจะให้คนทีละ10,000 บาทนะ ควรจะเปิดเป็นคอร์สสอนเรียนให้เลย ให้คุณได้ไปเรียนอะไรก็ได้ ภายในวงเงิน 10,000 บาทเพื่อคุณจะได้นำความรู้ขึ้นมา เราควรจะสอนให้คนตกปลา ไม่ใช่ยื่นปลาให้เลย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย พี่เชื่อว่าคุณเศรษฐาเนี่ยก็หนักใจเพราะวันนี้ก็มี นักเศรษฐศาสตร์ใช่ไหมเศรษฐกิจออกมาพูดกันตั้งแต่90เป็นร้อยๆรายบอกว่าอย่าทำ มันเป็นช่วงสั้น ผู้ว่าแบงก์ชาติวันนี้เองก็ไม่เห็นด้วยเลยเพราะมันจะสร้างหนี้ ความสบายของทุกคนเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อได้รับเงิน10,000 บาท แต่ความทุกข์เนี่ยจะเกิดขึ้นกับลูกหลานเรา เพราะหนี้เนี่ยมันต้อง ต่อไปเรื่อยๆกลุ่มเพื่อไทยเนี่ยเคยมีนโยบายอันหนึ่งนะที่ตอนแรกคนก็ชอบกันหมด คือจำนำข้าวจำได้ไหม แล้วก็สร้างความเสียหายกับประเทศชาติจนคุณยิ่งลักษณ์จะอยู่ในประเทศไม่ได้เลย พี่อยากให้คุณเศรษฐามองดีๆ พี่ไม่ได้ ติเจตนาที่เขาเคยพูดสัญญาไว้กับประชาชนตอนที่เขาหาเสียงอะนะ แต่จริงๆแล้วนี่เขาอยากฝากประชาชนทุกคน ถ้าเกิดคุณเศรษฐาเพื่อไทยตัดสินใจไม่ทำสิ่งนี้ เราเงิน 545,000 ล้านบาทเนี่ยมาทำอย่างอื่นที่เป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติอาทินะ อย่าแจก จ้าง คิดดูซิเงิน 500,000 กว่าล้านเนี่ย จ้างพนักงานให้มาสร้างสะพาน ซ่อมถนน ปลูกป่า อย่าลืมนะครับภายในอีก30ปีเนี่ยประเทศไทยเราต้อง carbon neutral นะ ถ้าเราไม่ carbon neutral เนี่ยการส่งออกเราจะเจ๊งเลยนะ เราเงินมาอย่างนี้ไม่ดีกว่าเหรอ ส่งเด็กไปเรียนไม่ดีกว่าเหรอ ให้เด็กได้เรียนมหาวิทยาลัยไม่ดีกว่าเหรอเอาเงินนี้มา ให้แฟร์นะถ้าเป็นพี่นะเอาเงิน 545,000 ล้านเนี่ยให้อินเทอร์เน็ตทุกคนฟรีดีกว่าไหม จะได้ความรู้จะได้ข้อมูลนะ โดยที่ถ้าถามว่าพี่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ต้องตอบว่าในฐานะที่เป็น พลเมืองคนหนึ่งที่มีลูกมีหลานแล้วไม่อยากให้หนี้มันตกไปถึงเขาเนี่ยไม่เห็นด้วย แต่ก็เข้าใจความหนักใจของเพื่อไทย งั้นวิธีที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือประชาชนเนี่ยต้องเข้าใจ ว่าถ้าเกิดคุณเศรษฐาหรือเพื่อไทยไม่ทำนโยบายนี้ขึ้นมาเนี่ยก็อย่าไปโทษเขา เมื่อเขาได้วิเคราะห์แล้วเห็นแล้วว่าการแจกเนี่ยมันไม่ดี จ้างดีกว่า นะสร้างดีกว่าเนี่ยพี่ว่ามันคุ้มกว่าเยอะ 545,000 ล้านเนี่ยโอ้โห สร้างเมืองนี่เมืองเลยนะ สร้างบ้านให้คนที่ไม่มีบ้านอยู่ได้กี่หลัง อาหารให้เด็กได้กี่มื้อ ส่งเด็กเรียน โรงเรียนได้กี่ที่ อินเทอร์เน็ตฟรีสร้างสะพานสร้างถนนสร้างสนามบินสร้างรถไฟ ใช่ไหมให้เงินเดือนตำรวจเพิ่มดีกว่าไหมตำรวจจะได้เลิกโกงกินสักที งั้นพี่ถึงบอกว่าช่วงสั้นไม่เถียงช่วย แต่ช่วงยาวเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันจะช่วยแต่เจ้าสัวมันไม่ได้ช่วยประชาชนเลย อ่ะพี่ถามเดี๋ยวให้คนลองคอมเมนต์เข้ามานะ ถ้าคุณได้10,000 บาทคุณจะเอาไปทำอะไร ภรรยาพี่ซื้อน้ำหอมพี่ซื้อลูกกอล์ฟมีใครเอาไปลงทุนบ้างไหม
อย่างหนึ่งที่ รัฐบาลนี้ยังคงดึงดันแล้วก็ มุ่งมั่นที่จะทำนโยบายนี้ต่ออาจจะปฏิเสธไม่ได้ว่ามันคือนโยบายประชานิยมที่ทำให้เขาได้รับเลือกได้คะแนนเสียงมาถึงจะต้องมาทำให้ได้ตามที่หาเสียงไว้อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ยังมีเสียงที่ออกมาบอกว่า ให้เฉพาะคนจนได้ไหมคนรวยไม่ต้องให้ได้ไหมปรับเกณฑ์ได้ไหมส่วนตัวคุณทอมมองยังไงบ้างคะ
คือสำหรับพี่เนี่ยพี่ไม่ อยากให้ใครสักคนเลย นะคนจนเนี่ยเราไม่ควรจะให้เป็นขอทานไปตลอด นะนโยบายขอทานเนี่ยต้องเลิกสักทีคนจนเขาก็มีศักดิ์ศรีนะ ถ้าได้โอกาสจ้างเขาเนี่ยนะ พี่ว่ามันน่าจะดีกว่านะครับไม่อยากจะว่านะเงิน10,000 บาทเนี่ยถ้าจะให้จริงนะ ควรจะมีอะไรตามมาด้วยอาทิอ่ะผมให้คน10,000 บาทใช่ไหม แต่คุณต้องออกมากวาดถนน คุณต้องออกมาทาสีตึกคุณต้องออกมาช่วยซ่อมสะพานคุณต้องไปปลูกต้นไม้ ให้โดยที่ให้เนี่ยพี่ไม่เห็นด้วย ถ้าเราอยากให้คนจริงเนี่ยควรใช้เงินที่สุดท้ายแล้วเขามีศักดิ์ศรีตามมาด้วย ถามว่าควรจะแจกคนรวยไหม ทีละมาตรการเนี่ยนะอ่ะพี่ขอยืนยันตรงนี้ก็แล้วกัน สำหรับพี่เนี่ยแจกมาพี่ก็ไม่เอานะ เพราะพี่ไม่อยากให้อนาคตของลูกพี่มันเสียไป นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจะบอกว่า แจกคนจนอย่างเดียวไหม ก็อย่างที่บอกอะคนจนเนี่ยเราควรใช้ความรู้เขาดีกว่าไหม ควรใช้เขามีศักดิ์ศรีไหมก่อนที่จะได้ตังค์ งั้นอย่างน้อยก่อนที่จะให้เงินเนี่ยนะควรจะทำสัญญากับคนที่ได้ไป ว่าออกมาทำอะไรให้เป็นผลประโยชน์กับสังคมหน่อยได้ไหมอันนี้พี่ถึงว่าไม่เถียงถ้าเป็นอย่างนั้นนะ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยไม่แจกเลยดีกว่าแต่พี่ก็เข้าใจคนเลือกเพื่อไทยเนี่ยเขารักคุณทักษิณมาก เพราะคุณทักษิณจะมีนโยบายที่ให้ได้ตลอดแต่อย่าลืมนะครับ ไม่ได้แตกต่างกับบิ๊กตู่เลยนะ เราเกลียดบิ๊กตู่เพราะบิ๊กตู่ หมุนเศรษฐกิจไม่เป็นแจกอย่างเดียว นี่ก็คือนโยบายแจกเลยนะ เราต้องเลิก สร้างให้สังคมเราเป็นสังคมขอทาน เราต้องเริ่มให้สังคมเราเป็นสังคมที่ให้คนยืนได้ในการให้ความรู้ นะงั้นถ้าคนจนจะได้จริงนะพี่ยังแนะนำต้องสัญญาว่าจะกลับไปเรียนวิชาชีพสักอย่างหนึ่งเพราะอย่างน้อยเขาจะได้มี skill เพื่อหลังจาก10,000 บาทหมดไปแล้วเนี่ยเขาจะได้อะไรต่อขออย่างนี้หน่อยได้ไหมถ้าจะแจกจริงนะแจกด้วยมีเงื่อนไขคุณต้องทำอะไรดีให้กับสังคม
คือก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาบอกว่าเปลี่ยนจากการแจกเนี่ยให้เป็นเงินกู้สำหรับคนที่อยากเริ่มต้นธุรกิจสำหรับคนที่อยากจะ เอามาลงทุนจริงๆแล้วเงินตัวเนี้ยมันจะได้ไม่กลายเป็นภาระหนี้สาธารณะจนมากเกินไปอย่างน้อยๆมันยังได้เงินคืนจากคนที่กู้ไปอาจจะเป็นการปลอดดอกเบี้ยกี่เดือนกี่ปีว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้
ครับ
มองว่ายังไง
คือพี่ก็มองเหมือนเดิมอะนะ เงินมัน500,000 กว่าล้าน พี่เชื่อว่าคุณเศรษฐาเป็นคนเก่งพี่เชื่อนะ พี่เชื่อคนรอบข้างก็เป็นคนเก่ง นะแล้วพี่เชื่ออย่างนึงนะนโยบายเนี่ยไม่ได้มาจากคุณเศรษฐาพี่เชื่อเลย นะนี่ไม่ใช่นิสัยของคุณเศรษฐาเลยนิสัยนักธุรกิจที่ดีเนี่ยเขาจะไม่ทำอย่างนี้ เขาจะทำอย่างที่คนบอกอะเอาเงินนี้มาให้คนกู้ดีกว่าเพื่อจะสร้างอาชีพให้กับตัวเอง เอาเงินนี้มาสร้างโรงพยาบาลดีกว่าเพื่อจะได้มีที่ให้ คนวัยแก่ไปอยู่นะ เงินนี้เอาไปทำอะไรก็ได้ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่หมดภายใน3 วัน แล้วสิ่งที่อันตรายอย่างนึงนะ เวลาเราพูดว่า digital money แล้วจะเข้าไปอยู่ใน wallet หรือกระเป๋าเนี่ย ระวังให้ดีเลยนะ คนจะแฮ็กเข้าไปได้ทันทีเลยนะงั้นพี่อยากรู้รัฐบาลไทยเตรียมตัวยังไง อย่าลืมนะครับ เมื่อมันเป็น digital money แล้วเนี่ยมันแฮ็กได้นะ แล้วพี่ก็ไม่ค่อยเคยไว้ใจเลยกับฝีมือของกลุ่ม digital economy เรา หรือใครที่ทำอะไรพวกนี้ เดี๋ยวก็แฮ็กกันแหละนะ แล้วเวลามันถูกแฮ็กขึ้นมาเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นนะงั้นกู้ดีกว่า ถ้ารัฐบาลไทยจะไปกู้จากออมสินแล้วนะเพราะออมสินอุตส่าห์ให้กู้แล้วนะ ก็กู้ให้กับประชาชนโดยตรงเลยดีกว่า ที่อยากให้รัฐมนตรีตั้งคณะเลยหรือเปล่าตั้งคณะใช้เงิน 545,000 ล้านนี้ให้คุ้มที่สุด เป็น VC ให้กับคนไทยก็ได้ เราอยากสนับสนุนวัยรุ่นรุ่นใหม่ใช่ไหม
อืม
ให้แหล่งเงินนี้เป็นแหล่ง VC ให้กับคนพวกนี้เลยไหมแต่พี่เชื่อว่าตอนนี้มันถอยยากด้วย2เหตุผลเป็นที่บอกเนี่ยเขาหาเสียงเพราะเรื่องนี้
ศักดิ์ศรีของคอ
กับ2เขาก็ซื้อเสียงเพราะเรื่องนี้มันทั้งหาเสียงกับซื้อเสียงอะนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยท่านเศรษฐาครับด้วยความเคารพท่านก็รู้ในใจผมเชื่อว่านโยบายนี้เป็นนโยบายที่ไม่ดีเรามาเจรจากับประชาชนดีกว่าแต่คนไทยไม่โง่นะมันก็แน่นอนมีคนที่อยากได้เงินฟรีอ่ะ แต่พี่ว่าถ้าไปเทคโพลเลยนะอ่ะพี่ขอถาม
อืม
ผ่านตรงนี้เลยมีกี่คนที่จะรับเงินนี้หรือมีกี่คนที่เห็นด้วยว่าควรจะเอาเงินนี้ไปลงทุนลองกดเข้ามากันเยอะๆท่านเศรษฐาจะได้เห็น พรรคจะเด็ดที่ไม่ได้บอกว่าไม่จำเป็นที่ต้องใช้เงินนี้มีเงินหมุนเวียนในระบบดีแต่ใช้มันถูกผลประโยชน์ดีกว่า
อย่างทางด้านของคุณภูมิธรรมก็บอกว่า คนที่ค้านเนี่ย เพราะว่าเป็นคนที่มีกินมีอยู่อยู่ดีกินดีอยู่แล้ว และไม่คิดถึงชาวบ้าน เรามองว่ายังไงบ้าง
พี่คิดถึงชาวบ้านเนี่ย พี่คิดถึงชาวบ้านว่าพี่ไม่อยากให้คนไทยเนี่ย ต้องคุกเข่าเป็นขอทานตลอด พี่อยากให้คนไทยได้ความรู้ ได้สร้างพลังให้กับตัวเองเราควรจะสอนให้คนตกปลา ไม่ใช่ให้ปลาเขาตลอด งั้นพี่ว่าการที่พูดอย่างนี้เป็นการดูถูกคนจน การพูดอย่างนี้ก็แปลว่าคนจนมันก็จะจนไปตลอด เรามีเงินตั้ง500,000 กว่าล้านนะ เราหาวิธีให้คนจน ไม่เป็นขอทานแล้วได้ไหมพี่ไม่เถียงกับคุณภูมิธรรม แต่พี่จะพูดคำเดียวว่าคุณภูมิธรรมครับ นโยบายของคุณภูมิธรรมเนี่ยก็คือให้คนจนเป็นคนจนไปตลอด แต่สิ่งที่ผมพูดหรือแนะนำเนี่ยก็คือว่าเอาเงินนี้มาลงทุน ให้คนจนกลายเป็นคนรวยไม่ดีกว่าแล้วจริงๆแล้วนะไอ้นโยบาย1ตำบล1ล้านเนี่ย จริงๆแล้วอันเนี้ยมัน1ตำบล10ล้าน50ล้านได้เลยนะ
ใช่
เราให้ตำบลนั้นอ่ะผลิตสินค้าเราชอบพูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ใช่ไหม
อืมโอท็อปต่าง
น้องลองคิดดูสิ 500,000 ล้านเนี่ย สร้างซอฟต์พาวเวอร์ได้เท่าไหร่ เกาหลียังไม่ลงทุนขนาดนี้เลยนะงั้นถ้าเอาเงินนี้มาสร้างซอฟต์พาวเวอร์จริงโอท็อปอาหารไทย ใช่ไหม โอ้โหคราวนี้
ๆสินค้าแบรนด์ไทย
ตัวต้องคนจนจะไม่จนแล้วนะ พี่ไม่ชอบนโยบายที่ไม่ให้เกียรติคนจนแต่ให้ผลประโยชน์กับเจ้าสัว
อีกอย่างหนึ่งคุณภูมิธรรมแกก็เปรียบเทียบอีกนะคะว่าที่รัฐบาลบิ๊กตู่เนี่ยมีการถลุงงบไปแจกตั้งเยอะตั้งแยะเป็นหนี้ตั้งเยอะตั้งแยะไม่เห็นมีใครออกมาแย้งเลยแต่ว่าเพื่อไทยจะทำทำไมมันยากเย็นขนาดนี้
เพราะไม่มีใครหวังเลยว่าเพื่อไทยจะเป็นอย่างบิ๊กตู่ นะเหมือนกับเด็กชั่ว แต่คุณมาเถียงว่าที่เราชั่วมั่ง ไม่มีใครต่อว่าเลย ก็อย่าชั่วสินะคุณภูมิธรรมพูดอย่างนั้นไม่ได้ใช่ไหมคนเขาเลือกเพื่อไทยขึ้นมาเนี่ยเพราะเขาเบื่อหน่ายกับบิ๊กตู่มาก แต่ตอนนี้คุณภูมิธรรมกำลังบอกว่าเอ๊ะที่เขาทำไม่เห็นว่าเขาเลย เราว่าคุณน่ะเพราะคุณกำลังจะไปทำเหมือนเขาเลย เพื่อไทยเก่งกว่านั้นคุณเศรษฐาเก่งกว่านั้นคุณภูมิธรรมเก่งกว่านั้น ก็คุณรู้ดีอยู่ว่านโยบายบิ๊กตู่มันเจ๊งเนี่ยหนี้ประเทศไทยวันนี้มันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ แต่คุณกำลังบอกเราว่า เราจะทำเหมือนเขาเลย อันนี้มันเป็นการเขาเรียกนะเถียงค่ำๆคูๆไม่เหมาะสมกับคนระดับรัฐมนตรีพาณิชย์อย่างคุณภูมิธรรมที่จะมาเถียงอย่างนี้
แต่ก็มีคน แย้งกับความคิดนี้เหมือนกันนะคะว่ามองว่า สถานการณ์รัฐบาลบิ๊กตู่กับสถานการณ์รัฐบาลปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างช่วงที่บิ๊กตู่มีการแจกเนี่ยเพราะว่าประเทศเนี่ยเจอกับสถานการณ์โควิดคนไม่มีเงินไม่มีงานเลยต้องเอาเงินโยนเข้าไปเพื่อให้ระบบมันได้หมุนเวียนแต่รัฐบาลนี้เนี่ย เศรษฐกิจมันกำลังจะเดินหน้าแล้วก็มองว่าอยากให้เป็นการให้อาชีพให้คนได้มีงานมากกว่าคุณทอมมองยังไง
พี่แนะนำ อย่าแจก จ้าง เราก็สร้างนี่ก็ควรจะเป็นนโยบายเลย อย่าแจก จ้างเรามาสร้างดีกว่า พี่ เข้าใจที่เมื่อกี้พูดเลยใช่สถานการณ์มันแตกต่างกันมาก ช่วงนั้นคนไม่มีงานทำตอนนี้เศรษฐกิจเราก็กลับมาแล้วคิดดูสิ500,000 กว่าล้านเนี่ย เรามาสร้างระบบ โลจิสติกให้กับนักท่องเที่ยวเราไม่ดีกว่าเหรอเงินจะได้เข้ามา เรามาสร้างโรงพยาบาลเพื่อให้คนจนเนี่ยมีที่ไปรักษาโรคไม่ดีกว่านะ มันมีวิธีที่จะใช้เงินนี้ที่เป็นผลประโยชน์แต่พี่เข้าใจอันเนี้ยคนไทยต้องร่วมมือ ถ้าเขาเปลี่ยนนโยบายเอาเงิน500,000 กว่าล้านนี่มาทำผลประโยชน์ ไปข้างหน้าให้ประเทศชาตินะ ก็เป็นสิ่งที่ดี อย่าไปติอย่าไปว่าว่าเขาผิดสัญญา สัญญาควรจะเป็นว่าเรามีเงิน500,000 ล้าน เราจะมาใช้กระตุ้นเศรษฐกิจในวิธีที่ดีและเหมาะสมที่สุดที่ว่าแค่นี้ถ้าคุณเศรษฐามาพูดนะ ก็คนไทยเข้าใจ เชื่อพี่สิที่เราดูเราอยู่ตอนนี้ พี่ว่ามากกว่า 80% ไม่อยากให้แจกแต่อยากให้สร้างและอยากให้สร้าง งั้นอันนี้นะครับคุณเศรษฐาคุณไม่ได้ผิดคำนะ คุณเพียงอธิบายให้ฟังว่าผมไม่ได้ผิดคำครับ ผมได้เอาเงิน500,000 ล้านอัดฉีดเข้ามาจริงแต่พออัดฉีดในวิธีที่สุดท้ายแล้วเนี่ย ไม่ได้แจกแต่จ้างเราสร้าง
จากที่ก่อนหน้านี้คุณทอมบอกว่ากังวลว่าเรื่องของเงินดิจิตอลเนี่ยจะมีการถูกแฮ็ก แต่ก็มีความน่ากังวลที่มากกว่านั้นก็คือเรื่องของการทุจริตและการผันเงินดิจิตอลไปเป็นเงินสด และผลประโยชน์พวกนี้ก็จะ
ไม่อันนี้ต้องเข้าใจไง ใช่ต้องเข้าใจไง มันไม่มีคำว่าดิจิตอลอันนี้คนไทยต้องเข้าใจวิธีนะ
อืม
เงินดิจิตอลเนี่ยเป็นคำ
ก็คือ พอ
เก๋ๆแค่นั้นเนี่ย
พอมันไม่มีเงินสดมาที่มือประชาชนแต่มันเป็นเงินที่อยู่ในระบบอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเกิดการเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดโดยที่กลุ่มทุนคนที่จะได้ผลประโยชน์อาจจะ
100% 100% 100%
แล้วรัฐบาลจะต้องแก้ไขจะต้องป้องกันตรงนี้ยังไง
เอาคิดดูนะ
แล้วหลังจากนี้อาจจะต้องมีการดำเนินการไล่ดำเนินการกับ ดำเนินคดีกับคนที่ ลักลอบทำแบบนี้อีกเป็นปัญหาตามมา
น้องน้อง น้อง เคยไหมในประวัติศาสตร์ของรัฐบาลไหนก็ได้เนี่ย ที่ทำธุรกรรมอะไรผ่านแอปเนี่ย แล้วมันไม่มีปัญหา เคยมีไหม
ไม่มี
งั้นการโกงกินกับเงิน500,000 ล้านเนี่ยจะเยอะมาก หนึ่งโดนแฮ็กสองจะมีพวกผู้ใหญ่บ้านทั้งหลายอ่ะ ที่จะไปบอกลูกบ้านคนนู้นคนนี้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันโหลดให้ฉันโหลดให้ฉันหักหัวคิว ใช่ไหมไม่ใช่ว่าผมถามอย่างเดียว
มีค่าดำเนินการ
ใช่เอาง่ายๆ เราอยากแจกให้คนจน คนจนทุกคนเนี่ย รู้วิธีเล่น digital wallet ไหม รู้วิธีใช้ passcode ไหมรู้วิธีใช้ key ไหมกุญแจที่จะไปเปิดกันเนี่ย ก็เมื่อไม่รู้เนี่ยก็จะมีการโกงโดนหลอกกันชิบหายวายป่วง call center มันเลยคราวนี้ คุณพี่ขานี่โทรมาจากกระทรวงการคลังนะคะแต่พี่อยากได้เงินดิจิทัล นะคะช่วยเอาบัตรประชาชนมาให้เรา นะครับเดี๋ยวเราจัดการให้ แค่นี้ก็ตายกันเป็นหมู่แล้วงั้นใน500,000 ล้านเนี่ยจะรั่วไหลพี่ไม่ได้บอกรัฐบาลจะคิดโกงนะแต่ด้วยระบบของประเทศไทยด้วยความมักง่าย ด้วยความที่มีคนเตรียมที่จะโกงเอาผลประโยชน์จากประเทศชาติ 100% พี่ต้องบอกกันว่า กู้ดีกว่าเห็นด้วย นะสร้างดีกว่าเห็นด้วยพี่ต้องบอกคุณเศรษฐานะปรับ วิธีพูดนิดเดียว ตกลงผมยังอัดฉีด500,000 ล้านเข้าไปจริง แต่ที่วิธีที่เราจะอัดฉีดคราวนี้คือว่าขอให้คนไทยทุกคนร่วมมือร่วมใจกันเอาเป็นเงินที่1ปล่อยให้คุณกู้หรือ2ให้คุณมาทำอะไรดีให้กับสังคมหรือ3สร้าง พี่เชื่อว่าคนไทยเนี่ยอาจจะมีบางคนที่ไม่เห็นด้วย แต่ส่วนมากเนี่ยพี่เชื่อว่าเห็นด้วยกับนโยบาย ที่ไม่แจกแต่จ้างเราสร้าง